สวัสดีค่ะ พี่น้องปองปายสุผู้สุคน มื้อนี้ก็มาพบพ้อยายนิวคือเก่าละจ้า พี่น้องจ้า ยายนิวก็มีข่าวมาอัปเดตพี่น้อง น้องอุ๋งอิ๋ง สาวน้อยเพชรบ้านแพง บอสโจเพิ่นไปโชว์อยู่ญี่ปุ่นพี่น้อง คนหลายหลายพี่น้อง บอสลาวก็โพสต์แคปชั่นแบบนี้แหละพี่น้อง แทบช็อก อุ๋งอิ๋งเวทีแรกที่ญี่ปุ่น คนหลายหลายพี่น้องจ้า ห่าลางคนก็เข้าบ่ทันได้อยู่ เพิ่นว่า บอสโจลาวว่า อีกโพสต์หนึ่งลาวก็ว่าจั่งซี้เนาะพี่น้อง ขอบคุณเจ้าของร้านนิวบัว เมืองอาซาฮิ อบอุ่นมากมาย รักนะครับ ขอให้รวยๆ เฮงๆ ปังๆ ครับ ว่าซั่น แล้วก็ถ่ายรูปเนาะพี่น้องจ้า อีหล่าน่าฮัก อีหล่าน่าฮักหลายค่ะ พี่น้อง FC หลายๆ ท่านก็หลั่งไหลเข้ามาคอมเมนต์เนาะพี่น้อง คนไทยที่ญี่ปุ่นเยอะมาก หนึ่งในนั้นก็มีผมอยู่ครับ ดีใจหลายที่บอสโจพาทีมงานมามอบความสุขและกำลังใจ ขอบคุณเด้อครับ ขอบคุณจากใจจริงๆ ครับ ว่าซั่นว่าเพิ่นก็มาขอบคุณบอสโจเนาะพี่น้อง ในคลิปบอสโจลาวลงคลิปเรียวพี่น้อง เข้าไปเบิ่งเด้อพี่น้องจ้า ในบอสคลิปเฟซบุ๊กของบอสโจพี่น้องจ้า ดีใจกับลูกสาวโกอินเตอร์ครั้งแรก ล้านคะแนนไปเลยครับ พ่อลูกคู่นี้ ร้านเขาแคบเนาะ บ่คือบ้านเฮา แบบว่าเพิ่นก็คอมเมนต์เนาะพี่น้องจ้า อยู่ร้านอาหารอยู่ประเทศญี่ปุ่นเนาะพี่น้อง ดีใจแทนลูกสาว แทนบอสและครอบครัวค่ะ มี FC ฮักลูก แพงลูกสาว โอ้ย ข่อยละงึดอีหล่าน้อยข่อยเด้งดังดังพี่น้อง แม่นพี่น้องจ้า สะออนน้องอุ๋งอิ๋ง FC หลายหลายพี่น้องจ้า น้ำตาสิไหล ออนซอนความสำเร็จของบอสน้อยอุ๋งอิ๋งดังไกลไปถึงญี่ปุ่น ขอบคุณพ่อแม่ FC ที่อยู่ต่างแดนที่ฮักแพงอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงทุกคนด้วยเทอญ อีหล่าเก่งมาก น่ารักมาก บรรยากาศก็อบอุ่นสุดยอดมากเลยค่ะ แม่นพี่น้องจ้า ถึงจะเป็นร้านอาหารเล็กๆ ในญี่ปุ่น แต่มันก็เต็มไปด้วยความสุขของพ่อๆ แม่ๆ FC ที่ได้มีโอกาสได้ใกล้ชิดน้องแบบเป็นกันเองที่สุด ขอขอบคุณคนไทยที่จากบ้านเมืองนอนมาหาเงินในต่างแดน ที่ให้การต้อนรับน้องอย่างอบอุ่นดีมากๆ ค่ะ เก่งมากลูกพ่อโจ ก็ดีมากที่ช่วยลูกสาวให้โด่งดังไปได้ไกลถึงต่างประเทศ แม่นพี่น้องจ้า ดีใจนำน้องอุ๋งอิ๋งเนาะ ก็เป็นอีกเรื่องที่น่าดีใจอย่างหนึ่งในเรื่องของ FC อีหล่า ส่วนมากมีแต่ผู้หลักผู้ใหญ่ก็ดีอย่าง การโชว์ของอีหล่าสิมีแต่โชว์ในแบบฉบับดีงามอบอุ่นจ้า แม่นพี่น้องจ้า ดีใจนำน้องอุ๋งอิ๋งเด้อ สนุกรับติป เฮงๆ ปังๆ รวยๆ เด้อ บอสโจ สุผู้สุคนเดินทางกะไปทางใดก็ขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัยเด้อจ้าเด้อ พี่ๆน้องๆ มีความคิดเห็นว่าจั่งใดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อจ้า คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อน เดี๋ยวมีข่าวสารยายนิวก็สิมาอัปเดตเว้าสู่ฟังคือเก่าละจ้า พี่น้องจ้า เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย thank you.